โมงเข้าไฟบ่อเข้าท่านผู้ชมเมืม่อกี้นี่หอกระเสียบปากมึงและวันนี้จะมาแท็กไฟเบ่งแท็กไฟหัวประเสียบก็ขึ้นอยู่ไฟสองร้อยสาวโวลต์เอซีแปลว่าสายบกขาด ลองสลับสายเบ่งก,ขก็ขึ้นเท่ากันค้นว่ามันสายขาดบูแมนวันนี้ซิมาไข่เบ่งมอง,ของเขาอันนี้ก็มี เขียนเป็นภาษาไทยเลยสลากเป็นภาษาไทยของไทยแท้มันก็มีน็อตจับสามตัว ใครมาเบิ้งกับมีตใส่ไฟทำอีทเขากบสิวัดฮีเตอร์มันก่อนวัาฮีเตอร์มันจะขาดบา่วันฮีเตอร์ใส่เตาบ่าขาดยังดีอยู่ เอามิเตอร์ขึ้นมาถึงก็วัดการยั่งขึ้นอยู่ฮีเตอร์ประขาดเส้นนี้มันเส้นใสามีฟิวคอยสังเกตเบิงวัดเบิงบวกขึ้นสัลับเบื้องก็คือการบวกขึ้น วัดเทอร์ที่สามกระมิดไซมอยบุกขึ้นค่อยว่าแมนฟิวขาดฟิวองศาตัวนี้แหละมันอยู่นี่แหละนนนนนี่เขาอ,อยู่ในเทอร์โมฟิลอยู่เส้นนี่เลยเส้นสีดำนี่เลย ก็แก้ปอกลอกอมัเบิงเห็บห้อยก็พยา,ยามเบิงองศามันอยู่เบิงแล้วก็บเบิงยากมันค่อยขูดเมื่อกี้นี้ละมันเหี่ยนไปแต่ว่าค่อยกสิเอาอตัวร้อยแปดสิบห้าองศาใส่เลยตัวนี้ค่อยเกี่ยมเกี่ยมไว้ละค่อยมีหลายโต ด้อย45องศา2อค่อยกรต่อใส่ห้อยละอันนี้มันอันเก่าแล้วคอยกระสูดทอโดมากระห้มด้วยทอโฮด ตัวโหดมาแล้วก็จิดลนด้วยไฟเอาไฟมาลนลนแล้วทวโหดมันก็โหดเข้าหัดแน่นเลย แต่นั่นก็ประกอบไ้ขึ้เกามันแทกงเบิงกะขึ้นแล้วมิเตอร์วันนี้เสียบปล่ักเบิงไฟเข้าเหียมห้อย ทดสอบเบ่งว่ามันหลอกป่กประปรกโกนว่าหลอกในนี่ก็เอิ้นว่าใช้งานได้ปกติคอยการทอดปั๊กแล้วค่อยกระจา,นายน้ำใหม่ซ้ำเบ่งกับปีิวอุ่นๆห่อน,ออน กระไซกระดาษสายพัดคุยว่านี่เป็นต้นเหตุของเหตุให้ฟิวขาดก็คือว่ามันเปื้อนกรพัดไปโดนเติบร์มห้อย แล้วค่อยกระเสียบปักทดสอบอีกบันหนึ่ง่อยว่าซ้ำนี้มันก็นได้ล่ะ